การพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องกามนะครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ากามเนี่ยเป็นถึงอาณาจักรของมาร ครับเป็นที่เที่ยวหาอาหารของมารเป็นวิสัยของมาร แล้วท่านกำชับเอาไว้ในท้ายพระสูตรว่า เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่ออริยสาวกผู้ตามศึกษาอยู่ อยากจะกราบขอความเมตตาพระอาจารย์กรุณาแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องกามแล้วก็นิสรณอุบายที่เป็นเครื่องออกของกามสำหรับฆราวาสทั่วไปด้วยครับอาจารย์ กราบขอบพระคุณครับ
ก็เรื่องของกามธาตุหรือกามภพเนี่ยนะก็คือตัว ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ซึ่งมันก็มีอัสสาทะของมันและขณะเดียวกันมันก็มีอาทีนวะคือโทษ บุคคลใดเนี่ยมาเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญอยู่กับรสอร่อยของ ดินน้ำไฟลมเนี่ย นะหรือรสอร่อยของรูปเนี่ย สัตว์นั้นก็จะติดอยู่ในรูป แต่ถ้าใครเนี่ยมามองเห็นอาทีนวะคือโทษของมัน ว่า ดินก็มีการแปรเปลี่ยนน้ำมีการแปรเปลี่ยน ไฟลมมีการแปรเปลี่ยนหมด ตรงนี้จะเป็นเหตุให้เขาเนี่ยออกจากกามธาตุได้หรือกามภพได้ ตัวกามธาตุเนี่ยก็ พอมาเป็นอายตนะเนี่ยก็คือ ตัวตาหูจมูกลิ้น กายนั่นเอง ห้าอายตนะของกายเราเนี่ย เป็นในส่วนของรูปหรือในส่วนของธาตุดินน้ำไฟลมซึ่งเรียกว่าเป็นกามธาตุ ดังนั้นธาตุนี้พระองค์เรียกว่า กามธาตุ ในกามธาตุเนี่ย ในส่วนของภายนอกมีอะไร ก็คือรูปเสียง กลิ่นรสสัมผัสห้าช่องทาง สัมผัสกับตาหูจมูกลิ้นกาย พระองค์เรียกอายตนะ ทั้งห้าภายในภายนอกอย่างเนี้ยเรียกกามคุณ เมื่อมีการกระทบกันแล้วเนี่ยเกิดการคิดตริตรึกขึ้นมา แล้วเราพอใจในความคิดตริตรึกนั้น เรียกว่ามีกาม การพอใจในกาม พระองค์ตรัสว่า ความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายในโลกนั้นหาใช่กามไม่ แต่ความกำหนัด คือความพอใจไปตามอำนาจความตริตรึก คือการคิดเนี่ยนั่นแหละคือกามของคนเราหรือสังกัปปราคะ สังกัปปะนะการปรุงแต่งราคะพอใจพอใจในการตริตรึกหรือการปรุงแต่งเนี่ย คือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายในโลก ก็มีอยู่ตามประสาของมันเท่านั้น บุคคลผู้มีปัญญา จึงนำออกเสียซึ่งฉันทะ เอาออกเสียซึ่งฉันทะนะคือความพอใจในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้น ดังนั้นอารมณ์มันจะวิจิตรอย่างไรก็ตาม หน้าที่เราคือถอนความพอใจออก ดังนั้นเมื่อมีความพอใจเกิดขึ้นปุ๊บก็วางเฉยๆ พอใจเกิดขึ้นมาใหม่ปุ๊บวางเฉย เอาอุเบกขาหรืออทุกขมสุขเป็นวิหารธรรม หรือกลับมาอยู่กับ ลมหายใจเข้าออก หรือกายคตาสติ เพราะขณะนั้นจิตกำลังเข้าไปเพลิดเพลินไปพร่ำสรรเสริญไปเมาหมกอยู่ละ กับรสอร่อยของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอย่างนี้ ห้าช่องทาง ดังนั้นพระองค์แสดงถึงการติดยึดว่าติดยังไง แสดงถึงการปล่อยยังไง ทีนี้ถ้าอารมณ์เหล่านั้นเรายังไม่ได้ประสบ ยังไม่ได้รับสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายห้าช่องทาง เราสามารถคิดตริตรึกหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาใคร่ครวญพิจารณาได้ จึงมีวิธีเช่นว่าอสุภะขึ้นมา หรือวิธีที่พระองค์เรียกว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญาพิจารณาอาหารให้เป็นปฏิกูล พิจารณารูปกายให้เป็นของปฏิกูล ตรงนี้ก็คือการคิดตริตรึกคิดแล้วปิติเกิดไหม สุขเกิดไหมจิตตั้งมั่นไหม ถ้ามีอาการอย่างนี้แสดงว่าเราเนี่ยได้ความซาบซึ้ง กับการใคร่ครวญนั้น จนปิติเกิดสุขเกิดจิตตั้งมั่นได้ นี่ก็เป็นหนทางในการเข้าสู่วิมุตติได้เหมือนกัน จากนั้นก็ต้องเข้าใจอีกว่าสิ่งที่เราคิดตริตรึกเนี่ย มันคือ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นนามธรรมอีก ก็ต้องเข้าใจว่ามันมีทั้งรูปเรากำลังอาศัยนาม คือการคิดเพื่อปรุงแต่งปล่อยวางรูป แล้วจะปล่อยวางนามยังไงต่อไป ก็ต้องใคร่ครวญว่านามธรรมทั้งหลายที่เราคิดขึ้นมาก็ล้วนมีการเกิดตั้งอยู่สักพักแล้วก็ดับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเป็นนามก็ตามจะคิดอกุศลกุศล ล้วนเกิดดับทั้งหมด เห็นอย่างนี้ทำได้อย่างนี้ก็จะปล่อยวางนามธรรมได้ ปล่อยวางเรื่องรูปได้ แต่ถ้าใช้มรรควิธีอานาปานสติ ก็ไม่ต้องไปใคร่ครวญในส่วนของ ธาตุดินให้เป็นอสุภะหรืออะไร ก็ดู ลมหายใจที่วิญญาณมาตั้งอาศัยมารู้แจ้ง แล้ววิญญาณหายจากลมไปก็คือรูปดับ ไปคิดนึกก็คือนามเกิด เพลินสักพักหนึ่งละนันทิ คือความเพลินนามก็ดับ จิตกลับมารู้ลมรูปก็เกิด ดังนั้นรูปเกิดดับนามเกิดดับคนที่ทำอย่างนี้ ชื่อว่ากำหนดรู้การเกิดดับของรูปและนามได้ ก็ทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆพระองค์บอกว่าไม่มีสิ่งใดที่ อริยสาวกผู้นั้น จะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ทำแค่นี้ซ้ำๆอย่างนี้ ก็สามารถเข้าสู่วิชาวิมุตติได้เองอย่างนี้
ก็จะไปเข้าหลักเกณฑ์ที่ทรงแนะนำให้จตาโรชานังผู้ที่เจริญฌานสี
อ่าฮะ
พิจารณาในเรื่องของ โทษในเรื่องของรสอร่อยของทั้งรูปและนาม
นะ
แล้วก็ให้ปล่อยวาง
ใช่
ก็คือพระเจ้าท่าน
ใช่
ทรงข้ามเลยจากการที่มองเห็นโทษแล้วเนี่ยให้มีการปล่อยวางแล้วก็กลายเป็นอนิจจสัญญา
อืม
เห็นรู้ในการเกิดดับความไม่เที่ยงของมัน
อ่า
แล้วก็สามารถปล่อยได้แล้วก็เข้าสู่วิมุตติได้เลย
อ่าฮะ
โดยการปล่อยวางอุปธิทั้งหลายที่มีอยู่
อ่าฮะ
นะครับอันนี้สุดยอดมาก
อ่าฮะ
ครับ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับเข้าใจ